พร้อมด้วยน้องเบลน้องบีเอ็ม หวังว่าท่านผู้ชมคงจำกันได้ หลังจากที่กาวินผู้เป็นแม่ ได้พาลูกชายคนหนึ่งติดตัวมาด้วย ตอนนี้โตขึ้นมาแล้ว รับบทโดยพระเอกน้องบิ๊ก
ลำแซงด้วย
พระเอกพี่ชายน้องเบล น้องบอล นี่ครับ ศิลปินเรายังออกกันไม่หมดนะครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชม
เกือบไปแล้วไปครับ
หนูก็กวักมือใครลูก
เอ็มไปลูก
บีเอ็มไปรับรางวัลก่อน ขอบคุณครับไอ้หนูหวัดดีเขาด้วยนะขอบคุณเขาด้วยลูก
ชีวิตเจ้าหนุ่ม
โอ้ย
ไพวัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปด้วยครับ ครับ ครับ ขอบคุณของรางวัลนะครับ
นะครับ
ลำด้วย
ลิเกนักลำ ลำยันเช้าเลยไหม เอาไม้ดับไม้ดับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม้ดับอีกแล้ว
ไม่ดับไม่ดับ เฮ้ย
กูก็เห็นมันติดอยู่เนี่ย แล้วมาบอกกูไม่ดับ
สรุปลงเสร็จแล้ว
ลูกมึงนี่รู้มากจริง
ไม่มันไม่ดังเว้ย
ๆมันไม่ดังตรงไหนแล้วกูก็โหลโหลโหลอยู่เนี่ย
เอา เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อนรอนี่ก่อน
ไม่ดับ
ไม่เอาบีเอ็มมานี่บีเอ็มมานี่ครับมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
โรงเรียนไม่
สักครู่นะครับขอบคุณนะครับ
เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบิ๊กบิ๊กบีเอ็มด้วย
อ๋อ
ขอบคุณครับฝั่งนี้ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับอย่าวันราชานะครับ ขอบคุณแม่ธรรมกาด้วย
อะไร
บีเอ็มมาฝั่งนี้ด้วยบีเอ็ม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
มาลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะครับ
จ้า
โอ้โห
ขอบคุณครับ
จ้า ครับ
เบลเห็นได้ข่าวว่าจะเปิดร้านขายของชำ
เฮ้ยไอ้นั่นลากพื้นเลย ไอ้หนูมานี่มานี่นี่โอ้โห
ขอบคุณครับ
เอาไอ้หนูมาช่วยหน่อยเจ๊เลย
เฮ้ยเดินไม่ได้
เฮ้ยหลังงอหมดแล้ว
เอามานี่มานี่เป็นไงมันเหนื่อยไง
โอ้ย มึงก็ช่วยลูก
ไหวเปล่า
ครับ
เอาของออกเอาของออก
ไหวเปล่าไหวเปล่า
นะครับ
ไม่ไหว อันนี้เอาก่อนโอเคเดี๋ยว
เออ
มา
ไป
ชื่นใจมาหาเบลทีก็ มีแต่เหม็นๆมาให้
ขอบคุณครับเก็บก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มานี่อันนี้เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กลิ่นสะเทือนจมูกดีจังเลย
นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ชีวิตในวันเกิดมาอยู่กับแม่
เอ็มเบล หนู
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เก็บข้างหน้าด้วย สีหน้าเริ่มไม่ดีแล้วเฮ้ย ลักษณะจะร้อน โอ้ย ขอบคุณเอ้ย
โอ้โหด้วยความรีบร้อน
ไอ้หนูใจเย็นลูก ไอ้เบียร์มึงไม่คว้าหลานไว้เลย
หายกูก็ทำการเงินกูอยู่เนี่ย มึงเป็นพ่อมันมึงนั่งดูเฉย ให้กูเอา
ไม่คิดว่าเขาจะหามขนาดนั้น เพราะเทพบุตรใจเย็นลูก
เย็นลูกนี่เดี๋ยวพ่อมึงสร้างเหล็กกั้นเวที
มา
ยิ้มลูกยิ้ม ขอโทษครับพี่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ยิ้มเพราะเขาเสียใจอยู่
เสียใจทำไม
พ่อเขาตาย เสียใจอยู่ช่วงนี้
มา
เขาหน้าเขานิ่ง
บีเอ็มฝั่งนู้นฝั่งนู้นนู่นคุณยายไป เดี๋ยวค่อยขึ้นลูกไป ไปนานๆทีลูกไป แม่ เหนื่อยเจ็บเหนื่อยใจจริงเว้ย ค่อยเดินลูกเดินดูทางด้วย แล้วแบบนี้ทำยากซะด้วยนะ
กูก็ไม่เห็นยากเลยเผื่อแป๊บเดียวพูดไม่คนแล้ว ไม่ยากหรอก
มาขอบคุณครับมานี่มานั่ง
พี่สาวที่มีพวงหลีดมาให้
เฮ้ย ช่อดอกไม้เป็นเงิน
อ๋อขอบคุณครับ
ครับมาขึ้นมา
แม่และช่อสวยดีจังเลยสัญญาเลยเดี๋ยวคืนนี้จะแกะให้หมด
<laughs> ไม่เก็บไว้ก่อนนะ
เก็บอะไรเอาทำไมมึงกลับมาให้กูใช้อะไรไงบิ๊ก
เก็บไว้สะสมไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
เอานี้
ขอบคุณครับพี่
บอกเข้าไป ไพวัน อันนู้นชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
เอลฟี่
อันนี้ เอ็ม แล้วเขาจะเห็นหน้าไหมเนี่ย
เรียกทำไม นะครับขอบคุณครับ
ไพวันกับลุงเพชรเป็นเพื่อนกัน เราชื่ออะไร พูดดังๆ
ลูกแก้ม
ลุงแจ้ง ชื่อลุงแจ้งไพวันลุงเพชรลุงแจ้งชีวิตไพวันเกิดมาอยู่กับแม่ ตั้งแต่ลืมตาอ้าปากมาก็มีแม่คอยดูแล
ครับ
แล้วก็เลี้ยงไพวันมาคนเดียวแต่ผู้เป็นพ่อไม่รู้เป็นใคร อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้และทุกวันนี้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เครียดอะไรหลายวัน
เอ้ยคนเราต้องมีพ่อมีแม่ด้วยกันทุกคนไป
กูรู้แล้วแต่ว่าตอนนี้
ไม่รักใช่ไหม
แม่งตัวสูงด้วยชบาชบาเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยชบาโอ้ยชบาแรงเยอะเลยชบาเอ้ยชบา
เอา
ชบาโอ้ยชบาชบานี่เอ้ย
เอาทำไม
เอาแล้วเฮ้
เฮ้ยโอ้โหไอ้ลูกเพชร
ย
เร็วๆหน่อยดิ
มึงช้าไป
กูรออยู่ ไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมไหม
ชบาโอ้โหตาม หลบไม่ทันหลบไม่ชบาชบานี่ชบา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  มาดิชบามาดิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
กูเอง
ชบา
กูเองไม่ได้การใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้แมวเฮ้ยเดี๋ยว ชบา ชบาไปเฮ้ย ไอ้แมวจัดการ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายเลยโอ้ย
อะไรนะ อ้าวแล้วถ้าเป็นน้องเจนกูจะถีบเหรอ มาทำไมเนี่ย
กูยัง
จะรักใช่ไหม
ไป
เดี๋ยว ชบา
ทำอะไรอ่ะ
ไม่กลับแน่ใช่ไหม
พี่จะทำอะไรฉันเนี่ย
จะตีเลย
จะตีฉันเหรอ
ใช่
ว้ายช่วยด้วยผัวจะตีเมีย
โอ้โหชบา เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ตามไป ตามไป